อุ้ย อุ้ย รองเท้า ดูรองเท้าเขา ดูรองเท้าเขา โอ้โห
เย้
โอ้โห โอ้โห
Fais voir tes chaussures, Jaden. Oh, wow.
กระเซ็บไทยอีก เร็ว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  เย้ เฮ้ย เฮ้ย
เย้
เอาอีก เอาอีก
ตาหวาน
ตาหวาน ตาหวาน ตาหวาน
Les petits yeux, les petits yeux.
โอ้ย
Les petits yeux, les petits yeux.
โอ้โอ้ โอ้ย
เจเดน เจเดนครับ ว้า
ว ตาหวานก่อน ตาหวานหน่อย ตาหวานหน่อย ตาหวานหน่อย
นี่ทางนู้นก่อกองไฟนู้น เดี๋ยวให้ดู อย่าหาว่าฉันโม้ นี่ฉันมีตะเกียงวิเศษด้วยเนี่ย เห็นไหม นี่ ทางนู้นเขาก่อไฟ ทางนู้นเขาก่อกองไฟแก ควันขึ้นห่วยๆ อยู่นู่น เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยววางขาตั้งกล้องก่อน โอ้ยเนาะ โอ้ย ไม่รู้จักว่าก่อกองไฟแล้วทำให้ร่างกายอบอุ่น โอ้ยเนาะ โอ้ย ภาวนาซะ เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้เป็นคนสุรินทร์ นั่นเห็นไหม เห็นควันไหม แกเห็นควันมันขึ้นไหม นั่น นั่น นี่ นี่แกดูสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะตักไข่ปลานี่ นี่ นู่นเขานั่งสุมกันอยู่นั่น ฮะ แกดูสินะ นั่น อุ้ย ไหนไหน ใครใส่เสื้อสีดำใส่หมวกนั้น ใครอะ โอ้ย อุ้ย ใส่เสื้อแขนยาวกันทุกคนเลย อุ้ย ได้ก่อไฟ ว้าย เนี่ย โอ้ย แก เดี๋ยวฉัน เฮ้ย อย่ากินปลาทู ว้าย โอ้ กูลืมไปว่ากูแกะปลาทูไว้ให้บักสติ๊กหมาเฝ้า เกือบ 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 มาเอา เดี๋ยวพาไปดู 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 อ๋อ หลายคนไม่รู้จักเสื้อไหมพรม
ดูสติ๊กแต่งตัวสิ
ดู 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 ดูทัฟฟี่แต่งตัว
มันหนาวอะ
นี่ดูทัฟฟี่แต่งตัว นี่
เจ้ามันหนาว
นี่ เนาะ ตาลุตนเนาะ
ไม่ไหวแล้วขนาดนั่งนี่ สุดเป๊ะ
นี่เนี่ย เสียงลงแนว โอ้ยเนาะ เออ นี่
น่ารักพ่อผู้เจ้าขา สุดเป๊ะ สุดเป๊ะ มันหนาว มันหนาวจริงนะ มันลมวอยๆ อ่ะ มันเย็นอ่ะ
โอ้ย ทำไงดี คนเชียงใหม่ไม่รู้จักเสื้อแขนยาวอ่ะ
ที่มันน่ะปรับ 3,000 3,000
มาสุรินทร์แล้วทั้งนั้นน่ะ
คนเชียงใหม่ไม่รู้จักเสื้อแขนยาว โอ้ย เนาะ
อ๋อ โอเค
ดู
เนี่ยพี่
นี่
อยากถ่ายรูป
ไหนอะ ไหน ไหน ดาดี
ฝรั่งของ
ใส่ปะไง
หนึ่ง
ใส่
สติ๊กยังใส่หมวก
เออ นี่
ฝรั่งของ ของจริง ของจริง ของจริง
เขาไอ้นี่กัน
ตรงนี้
อยู่ นี่ นี่ อยู่พี่เด้อ
มาแล้ว
เดี๋ยว ไปนู่นนิดหน่อย ไปนู่นนิดหน่อย
เป็นยังกูบ่ไป
ไปก็เดินมาสิ นั่นปลาทูน่ะแม่
ไปกับอาหาร มีเก้าอี้บ่
จะไปกับอาหารก็ไป
มีเก้าอี้บ่
มี โอ้ย น่าสงสารอีหลีเนาะ มื้อเจ้าเนาะ อ่ะ ทุกคน นางบีมีปมค่ะ ตอนเด็กๆ ไม่เคยได้ไปเที่ยว งานวงงานวัดแม่งกูก็ไม่เคยได้ไป พอตอนนี้นะคะ มีปัญญาจัด จัดแม่นเองนะ จัดงานวัดเอง เออ จัดงานวัดที่บ้านเองค่ะ โอ้ยเนาะ โอ้ย
อันนี้บ่เป็นงูบ่
โอ้ยเนาะ
งูเหรอ ไม่ใช่
โอ้ยห่า ตกใจงู
ไปเถอะ เดี๋ยวพี่ค่อยไปเช็ครูปเอา
นี่ โอ้ย บางทีก็สงสารเนาะ ทุกคน
เอาเก้าอี้โซฟาไหมครับ
เก้าอี้โซฟา โอเค โอเค ทุกคน จะบอกให้ ว่าคนเชียงใหม่ไม่รู้จักเสื้อไหมพรมเว้ย เออ
พี่ไทยไม่ พี่ไทยหลบไป ไม่เข้าทีม
คนเชียงใหม่ไม่รู้จักเสื้อแขนยาว คนกรุงเทพไม่รู้จักเสื้อแขนยาว
คือมาก
เออ
โอ้
เขาไม่รู้จักเสื้อแขนยาว อู้ น่าสงสารแรง
โอ้ my god แต่ว่า
5 องศาบ่
ฟางมันแทงตูดมากเลยตอนเนี้ย
โซฟาขนเป็ดถูกต้องค่ะ
ฮะ มากับกู อันนี้โซฟา ชอบเด้ โซฟาเด้
เอาอีฟขึ้นมาหน่อย ถุงเท้าเปื้อนหมดแล้ว
นั่งเลยเด้อ มานี่
ขนาดอีฟนั่งก็ยังหนาวเลย
นี่ ดังไฟกัน โอ้ย
หนาวมาก สุรินทร์หนาวมาก เอาเลยวะ
นั่นเอาไว้ตรงข้างๆ
ทำไมพูดไปพูดมาสงสารคนกรุงเทพกับคนเชียงใหม่จังเลย
วันนี้พี่ท็อปบอก 5,000
ไม่เป็นไรครับ
350,000
ไม่เอาแล้ว ไม่แล้วครับ
ไม่แล้ว
โอ้ย หนอเจ้าเอ้ย
โตแล้ว
ไปตั้งแต่ 500
เด็กกระโปรงอยู่
ไม่ไปครับผม
นี่ค่ะ เอาทุกคน บรรยากาศมันก็ประมาณนี้แหละค่ะ ดังไฟกันอยู่ตอนนี้
ตอนแรกก็พิงผู้เดียวอยู่
เนี่ยค่ะทุกคน พรุ่งนี้